ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง poonkm นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็มาเล่นเกม roblox ถ้าเห็นคุณคนนี้ และมีมือตัวนี้ฮะ นั่นก็คือเปรตนั่นเองฮะ เปรตที่ปากไม่จูนะฮะ และตาโบข้างหนึ่งนะฮะ คนน่าจะจำได้ฮะ นั่นก็คือ แมป ดูใต้คำอธิบายเหมือนเดิมครับ ชื่อแมป EE ก็เป็นแมปที่ให้เรานะฮะ มาอ่านในเรื่องของผีไทยต่างๆนะฮะ คนทำเป็นคนไทยเลยมั้งนะฮะ อันนี้คือเราพาทุกคนอ่านไล่จนหมด ไล่ดูจนหมดแล้วฮะ คืออันนี้คือเรื่องเนี้ย ผมพาทุกคน ไปดูกันเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองนะ เรื่องต่อมาคือเรื่องนี้ฮะ ไทยแดนเซอร์นะฮะ ไทยแดนเซอร์นะฮะ น่าจะเป็นผี ผีนางรำนะฮะท่านผู้ชมฮะ ไทยแดนเซอร์นะ อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ชึบชึบ ไปดูกันเลย เปิดมาก็มีหนุ่มหัวแดงนะฮะ มาทำอะไรกันเนี่ย หนุ่มหัวแดงบอกว่า ไปกันรบ เราไปที่บ้านทรงไทยหลังนั้นกัน หลังไหนอ่ะ แล้วไอ้คนนี้บอกว่า ล็อบนะฮะ คนนี้ชื่อล็อบนะฮะ ไอ้หนุ่มหัวแดงยังไม่รู้นะชื่ออะไร ล็อบบอกว่า เฮ้ยนายมาทำอะไรที่นี่น่ะ เอ้ย เรามาทำอะไรที่นี่น่ะ นะฮะ ไปหน้าต่อไป อ่ะ ไอ้ หนุ่มหัวแดงบอกว่าเราพร้อมแล้ว ล็อบบอกว่า ว้าว ไอเดียเจ๋ง เราจะ อะไรนะ เราจะ what เราจะไปตอนไหนบอกล็อบ สรุปใครชื่อล็อบกันแน่เนี่ย แป๊บนึงนะฮะ โอ้ย มืด ล็อบ1ล็อบ2นะหนุ่มหัวแดง งั้นเอางี้นะผมจะเรียกหนุ่มหัวแดงว่าหนุ่มหัวแดงนะ แล้วผมจะเรียก คนนั้นอะ เดี๋ยวคนนี้นะว่าร็อบนะฮะเห็นนะฮะ จำไว้นะท่านผู้ชมฮะ จำไว้ นะ เนี่ยหนุ่มหัวแดงบอกว่าเราพร้อมแล้ว ร็อบบอกว่าว้าวไอเดียเจ๋งเราจะไปตอนไหนกันเนี่ย นะฮะหน้าต่อไป หนุ่มหัวแดงบอกว่าไปกัน ร็อบบอกว่าโอเคฮะนี่อะไรเนี่ย ข้างหลังมีเขียนว่าทีมงานด้วยครับ ทีมงานอะไรอะทีมงานช่องไหน เนี่ยหนุ่มหัวแดงบอกว่าบ้านทรงไทยบ้านเรือนไทยนั่นแหละ เนี่ยนะ <laughs> บ้านหลังเล็กแค่นี้นะ <laughs> มันดูไม่ใช่บ้านเรือนไทยแล้วก็บ้านบ้านเรือนไทยบ้านทรงไทยอ่ะ บ้านเรือนไทย โอ้ย ความจำเสื่อม <laughs> มันดูเล็กเกินไปไหมบ้านหลังเนี้ยเพื่อน เดี๋ยวดูบ้านหน่อย โอ้ยมืด เอานี่ใครมาปักอะไร ปักไฟซะสวยเลยนะดูไม่น่ากลัวเลยนะ โอ้โห เข้ามาแล้ว ล็อบบอกว่าแน่ใจนะ หนุ่มหัวแดงบอกว่า ใช่ฉัน ชัวร์มากเลย อ๋อมีอะไรด้วยเนี่ยแล้วนี่คือเครื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปกันหน้าต่อไป พร้อมนะ ฉันเห็นอะไรบางอย่างอะนะฮะ อ้าวนี่ตัวอะไรเนี่ย ผีนางรำงั้นหรือ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะ ไปหน้าต่อไป <laughs> อันนี้เขาพูดคำหยาบนะ Who the fuck are you นะฮะเขาบอกว่า พูดแปลเป็นไทยแบบไม่หยาบแล้วกันนะ คุณเป็นใครนะฮะอะไรประมาณนั้น อันนี้ไม่พูดนะฮะ นี่ใช่ไหม ผีนางรำนะเพื่อนจำไว้ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้เนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปนะโอ้อะไรเนี่ย วันนี้บอกว่า อะไรอ่ะ บอกว่า โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น นะต่อไป อ้าว Jesus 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 ฉันขยับตัวไม่ได้ ฉันขยับตัวไม่ได้ อ้าว สรุปนายคือ Jesus เหรอ แล้วนายคือล็อบ ฉันก็ยังเรียกพวกนายเหมือนเดิมแล้วกันนะ อ้าวตรงนี้มืดไปแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ พวกนายขยับตัวไม่ได้แล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ ผีนางรำนะ ผมมาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าพวกเขาเลยโอ้ตาโตเลย <laughs> ตาโตเลย เนี่ย โอ้ตาโตเหมือนกันปากก็อ้าด้วย <laughs> นี่ไงใส่ไอ้นี่อะไรนะ ใช่ไหมเนี่ย นั่นต่อไปนะโอ้ตัวนี้มืดเลย จู่ๆก็มืดนะฮะ ตะเรงตะเรงตะเรงเต็งเต็งเต็งตะเรง ไปฮะ นั่นต่อไป โอ้ เริ่มบินขึ้นนะบินขึ้นนะบินขึ้น ซูเปอร์แมน <laughs> ซูเปอร์แมนนะ หน้าต่อไปนะ บินขึ้น บินขึ้นสูงขึ้นนะฮะ โอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ โอ้โหจะเรียกว่าไงดี จะพูดดีไหมเนี่ย <laughs> ก็คือแบบว่าตามภาพเลยฮะหัวก็ <laughs> นั่นแหละฮะนั่นแหละ ต่อจากนั้นคืออะไร โอ้ย พวกนายเป็นไรอ่ะ พวกนายโดนอะไรอ่ะโดนฆ่าเหรอ ลองไปดูกันฮะ ในตอนเช้า ตำรวจบอกว่าเราตรวจอยู่ อันนี้เจ้าของบ้านเหรอฮะอันนี้จะเป็นเจ้าของฮะบ้านนะฮะ คนนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่า เกิดอะไรขึ้นกับบ้านผมเหรอครับ ตำรวจคนนี้บอกว่า ตอนนี้ เช็ค เดี๋ยวอ่านกันนะ ตอนนี้เช็คนอกบ้านก่อนนะฮะนอกนั้นก็ไม่พูดอะไรฮะ โอ้พกดาบมาด้วยนี่ ตำรวจอ๋อไม่ใช่ดาบฮะเป็นไอ้กระบอกอะไรสักอย่างอะ เช็คดูนะฮะเจออะไร ใครทำพวกนายเนี่ย เออ นี่เป็นศพที่แปลกมากๆ เราต้อง <laughs> ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะฮะ ว่าง่ายก็คือเป็นศพที่แบบว่าแปลกมากๆนะ แบบว่า โอ้โห ทะลักออกมาเลยแบบ <laughs> อะไรประมาณนั้น นะฮะ โอ้ โทษนะเพื่อน เดี๋ยวทำบุญไปให้นะ <laughs> อ้าว ก็หมดเป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ <laughs> น่ากลัวพอสมควรเลย คือมันจะมีภาพและเสียงด้วยนะฮะ เป็นเหมือนเป็นภาพและเสียงและสีด้วย แต่ไม่เคลื่อนที่นะฮะ เคลื่อนที่ไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวดูก็ใช้ได้นะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดทั้งหมด แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ขอไปได้เลยนะ บ๊ายบาย